สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี
ทางค่าย Honda ได้ทำการเปิดตัว U-GO รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ประเทศจีนไปในช่วงก่อนหน้านี้ โดยมันได้รับกระแสความสนใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะเป็นรถไฟฟ้าที่เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก มีความคล่องตัวสูง และเป็นที่ต้องการของท้องตลาด หลักการออกแบบของ Honda U-GO นั้นจะมาในสไตล์แบบมินิมอลกระทัดรัด เน้นความคล่องตัวสำหรับการใช้งานในเมือง และมีความทันสมัยในงานดีไซน์ ถึงแม้ว่ามิติโดยรวมของตัวรถจะดูมีขนาดเล็ก แต่มันก็ยังสามารถใส่หมวกกันน็อกไว้ใต้เบาะนั่งได้ ในขณะที่ฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถนั้น จะมาพร้อมกับระบบไฟแบบ แอล อี ดี รอบคัน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล มีช่องเสียบ ยู เอส บี ระบบกุญแจแบบ Smart Key และมีโหมดในการขับขี่มาให้เลือกกันด้วยครับ น้ำหนักของตัวรถรุ่นนี้จะอยู่ที่เพียง แปดสิบสาม กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งถือว่าค่อนข้างเบาเอามากๆ ระบบดิสเบรกด้านหน้า ดรัมเบรกด้านหลัง ถ้าเราอ้างอิงจาก Honda U-GO ที่วางจำหน่ายในประเทศจีน ก็จะมี สอง รุ่นให้เลือกก็คือ รุ่น อี วี ที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนที่ล้อหลัง ขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ให้แรงม้าสูงสุดเทียบเท่าที่ สองจุดสี่ แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ ห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรุ่น อี เอ็ม ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าความจุเล็กกว่า ที่ขนาด แปดร้อย วัตต์ ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองรุ่นนั้นจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียม ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ สามสิบ แอมป์ ทำให้วิ่งได้ระยะทางไกลมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ราคาของ Honda U-GO ในประเทศจีนนั้น รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาท และรุ่นท็อปอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทด้วยกันครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี